เฮาสิมาเฮ็ดพริกผัดสำหรับใส่ก๋วยจั๊บใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่คือน้ำจากน้ำมันเจียวที่เฮาเจียวไอ้นั่นนะคะ เจียวหอม เอ้ย เจียวฮากผักชีกระเทียมลงไปเมื่อกี้สำหรับเฮ็ดน้ำก๋วยจั๊บอยู่แล้วนะคะ ที่เฮาขับอันทอดหมูแผ่นนั่นแหละค่ะ ใส่บักพริกป่นลงไปเลยค่ะ ถ้าเฮาบ่มีนั่นก็จะน้ำมันเหลือในกระทะนี่ เฮาก็ใส่น้ำมันธรรมดานี่แหละค่ะ พอดีแม่น้อยก็สิเอากระทะนี่เลยค่ะนะ เพราะเฮามีน้ำมันอยู่ในนี้แล้ว เฮาก็เลยสิเฮ็ดให้มันง่ายๆ นะคะ ผัดพริกให้หอมค่ะ ผัดพริกขั่วให้หอมนะคะ หยับออกก่อนนะคะ ใส่หอมเจียวลงไปค่ะ ปริมาณหน่อยหลายขึ้นอยู่ที่พี่น้องเฮ็ดนะคะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปค่ะ นี่นะคะ เพิ่มน้ำมันลงไปอีกนิดนึงนะคะ กระทะมันฮ้อนแฮง แม่ต้องย้ายออกก่อน บ่ซั้นบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันสิไหม้ก่อน เพราะว่าเฮาสิปรุงแล้วค่ะ เฮาสิยับมาผัดต่อนะคะ นี่คือการเฮ็ดพริกผัดอเนกประสงค์นะคะ สำหรับที่เราจะใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่ก๋วยจั๊บนะคะ ง่ายๆ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ กระเทียมเจียว พริกป่น แล้วก็หอมเจียว เอามาผัดให้หอมนะคะ จากนั้นเราจะปรุงรสนิดนึงนะคะ โดยการใส่รสดีค่ะ นิดหน่อย เคยพาเฮ็ดแล้วนะ แต่ว่าสูตรแต่ละสูตรจะบ่เหมือนกันนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ พอค่ะ นี่แบบบ่ต้องให้มันเค็ม บ่ต้องให้มันหลาย แต่ว่าเราไปดึงรสชาติมันให้มันมีรสชาตินิดนึงนะคะ เพราะว่าลำพังพริกกับกระเทียมเจียวหอมเจียวมันก็บ่มีรสชาติอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ เราก็สิผัดให้หอมเหลืองนะคะ จากนั้นเราก็สิทิ้งไว้ให้มันเย็น พอมันเย็นแล้วนะคะ พอมันเย็นแล้วพี่น้องก็ตักใส่กระปุก แล้วเอาเข้าตู้เย็นได้นะคะ เข้าตู้เย็นเก็บไว้ได้นานนะคะ บ่ต้องไปซื้อเขาที่ว่าเขาเฮ็ดพริกผัดไว้นั่น เฮาบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดโดนปานใด เขาใส่สารเคมีสำหรับกันบูดกันเน่าบ่ เฮาก็เฮ็ดพอดีครอบครัวเฮา กะว่ากินเดือนหนึ่งหมดเนี่ย เฮ็ดน้อยๆ จั่งซี้ เบิดแล้วเฮาก็จั่งเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ ง่ายๆ บ้านๆ เลยค่ะ เห็นบ่คะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตักให้เบิ่งนะจ๊ะ นี่จ้า เป็นยังไงคะ พริกผัดอเนกประสงค์ของเฮานะคะ ใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่ก๋วยจั๊บได้ สบายๆ หอมๆ บ่ต้องไปซื้อเขานะคะ เฮ็ดเองปลอดภัย ราคาถูกพร้อมนะคะ เห็นบ่คะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ